เราจะใช้คำพูดที่เป็นประโยคสั้นๆ เพื่อสั่งจิตตัวเอง แล้วฝังสภาวะของการเป็นคนนั้นคำพูดนี้จะต้องสอดคล้องกับทักษะจุดประสงค์ที่น้องจะไป อย่างเช่น ฉันเป็นอัจฉริยะด้านภาษา ฉันเป็นนักประดิษฐ์มือหนึ่งของประเทศ ประโยคไหนที่พูดแล้วรู้สึกดีมากๆเลย ให้เลือกอันนั้น พอทุกครั้งไม่ว่าเราจะพูดในใจหรือว่าพูดออกเสียง เราจะได้ยินเสียงในหัวและฝังสภาวะนั้นค่ะ อย่างเช่น เหนื่อยจังเลย เราจะทำให้ร่างกายรู้สึกเหนื่อย แล้วไม่อยากทำอะไร เป็นไปตามสิ่งที่เราพูด เรากำลังสะกดจิตตัวเองอยู่ตลอดเวลา ให้น้องเปลี่ยนจากประโยคที่น้องไม่ต้องการ เป็นประโยคจุดที่น้องต้องการจะไป พูดซ้ำๆ ก่อนนอน หลังตื่นนอน เดินเข้าห้องน้ำ ตอนดื่มน้ำ แล้วน้องจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเสียงในหัวของน้องอ่ะเป็นประโยคนั้นที่น้องพูดซ้ำๆค่ะ น้องจะเกิดความรู้สึกไปตามสิ่งที่น้องพูด แล้วน้องจะเริ่มอยากลงมือทำบางอย่าง ไอเดียจะผุดขึ้นมา